สงครามมีนากับถาดยังไม่จบนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งนับศพถาด มีนาเขากล่าวไว้
ดึงออกมาลูก ดึงออกมา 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 ดึงออกมา
ไอเราก็คิดในใจว่าถาดใบนี้เนี่ยทำไมอายุสั้นจังที่ไหนได้ถาดยังไม่พังครับ แต่ว่าถาดใบนั้นเนี่ยยังอยู่ในอุ้งตีนของมีนาครับทุกคนครับ เตะถาดได้มันจริงๆ งานนี้เนี่ยไม่มีคำว่ายั้งเลยครับทุกคนครับ พี่แอดจ๋า งานนี้ช้างพังมีนาต้องลงมือจริงจังแล้วล่ะค่ะ ที่ผ่านมายังไม่จริงจังอีกเหรอครับมีนา จริงจังอยู่พี่แอด แต่ที่ผ่านมาเสียงถาดเนี่ยไม่ดังขนาดนี้ค่ะ อันนี้เนี่ยยิ่งเตะยิ่งมันค่ะ อืม ถ้าจะจริงนะเนี่ย
เออใครจะพังก่อนกัน จะทนทานแค่ไหนไหนแล้วลูกอะ
ผมเชื่อจริงๆครับว่าอาจจะเป็นเพราะเสียงที่มีนาเตะออกไปเนี่ย เสียงมันค่อนข้างดังครับ แล้วเขาชอบครับ น่าจะเหมือนตุลากับมีนาตอนเด็กๆ ตอนที่เขาเนี่ยวิ่งลุยใบไม้แห้งแล้วเสียงมันดังตอนเขาวิ่งฝ่ามันเข้าไป เหตุการณ์แบบนี้เนี่ย ผมคาดเดาไว้แบบนั้นครับ
มันยังไม่พังลูก <laughs> เหยียบกระดกตีหน้าตัวเองอะ
พี่แอด พี่แอดคิดว่าถาดใบนี้เนี่ยจะพังไหมล่ะคะ ไม่อ่ะ พี่คิดว่าไม่น่าจะพังหรอกนะ
เอามา
ถาดมันหนาจัง เห็นหนูเตะแล้วเสียงดังดีจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวลูกเอาออกมา
พี่แอดดูถูกมีนาไปหรือเปล่า คงจะไม่พังง่ายๆหรอกนะ พี่แอดก็คิดว่าพี่ดูไม่ผิดหรอกนะ คอยดูก็แล้วกัน ถ้าพังมาพี่แอดรับผิดชอบด้วยนะ
เดี๋ยวออกมาเองก็ได้ลูก
เพราะว่าพี่แอดเนี่ยเป็นคนท้ามีนาเอง อ้าว ไงเป็นแบบนั้นล่ะคะมีนา พูดเสร็จก็วิ่งไปเตะบอลต่อแล้วนะครับ แต่งานนี้สงสัยว่าถาดเนี่ยไม่เหลือแน่นอนครับ ท่าทางเขาเนี่ยจะชอบมากๆ เตะฟุตบอลแล้วมันเงียบ แต่ถ้าเตะถาดเสียงดังกังวานมากๆ โชคดีนะครับเจ้าถาดจงสู้กลับมาให้ได้นะครับพบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ และอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ